ดวงราศีมีนปี 2568 ก้าวข้ามอุปสรรคสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ชาวราศีมีนในปี 2568 นี้ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างมากหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทายมาแล้วปีนี้ดวงชะตาของคุณจะเริ่มเปิดทางสู่ความสำเร็จและความสุขมากขึ้น ภาพรวมดวงชะตา ปีนี้ราศีมีนจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทั้งในด้านการงานความรักและชีวิตส่วนตัวดาวเคราะห์บางดวงส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ด้านการงาน ครึ่งปีแรกอาจมีการปรับเปลี่ยนงานหรือต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมแต่ก็เป็นโอกาสให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครึ่งปีหลังการงานจะราบรื่นขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนโต ควรวางแผนการเงินให้ดีเพราะอาจมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง มีโอกาสลงทุนในธุรกิจส่วนตัว ด้านความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์จะราบรื่นมากขึ้นมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่แต่ควรพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจ คำแนะนำสำหรับชาวราศีมีน เปิดใจรับสิ่งใหม่การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ วางแผนการเงินควรวางแผนการเงินให้รอบคอบเพื่อให้มีเงินเก็บสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ดูแลสุขภาพอย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจให้แข็งแรง สิ่งที่ควรระวัง ความเครียดความเครียดอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณได้ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ความขัดแย้งอาจมีปากเสียงกับคนรอบข้างควรใจเย็นและพยายามแก้ปัญหาด้วยเหตุผล สรุป ปี 2568 เป็นปีที่ชาวราศีมีนจะได้สัมผัสกับความสำเร็จและความสุขมากมายแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าหากคุณมีความอดทนและพยายามอย่างต่อเนื่องคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน